ช้างสร้างตำนาน ตราดรานอยู่สุดทางบุรพา
ครูคือมิตรสอนติดเรียนเขียนและอ่าน กิจกรรมนำงานการศึกษา บุคลากรชาวดีมีวิชา โรงเรียนเพียรกล้าพาเบิกบาน สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกายและใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา อัตลักษณ์โดดเด่นเป็นสง่า คุณธรรมนำปัญญาใจกล้าหาญ
นวัตกรรมนำไปใช้ชำนาญ
มีหลักการพอเพียงมาเลี้ยงตน ประถมตราดรวมใจให้ได้งาน จิตบริการเร็วไวไฟฝึกฝน ดูเด่นชัดวัฒนธรรมนำชุมชน เด็กทุกคนมีพลังสุขยั่งยืน สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกายและใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกายและใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา
เมืองเกาะงามสง่าพลอยค่าลำ ที่กระกำมีม้าดีที่กล่าวขานยุทธนาวีเกาะช้างสร้างตำนาน ตราสรานอยู่สุดทางบุรพา
ครูคือมิตรสอนติดเรียนเขียนและอ่าน กิจกรรมนำงานการศึกษา บุคลากรชาวดีมี วิชา โรงเรียนเพียรกล้าพาเบิกบาน สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกายและใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา อัตลักษณ์โดดเด่นเป็นสง่า คุณธรรมนำปัญญาใจกล้าหาญ
นวัตกรรมนำไปใช้ชำนาญ
มีหลักการพอเพียงมาเลี้ยงตน ประถมตราดรวมใจให้ได้งาน จิตบริการเร็วไวไฟฝึกฝน ดูเด่นชัดวัฒนธรรมนำชุมชน เด็กทุกคนมีพลังสุขยั่งยืน สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกายและใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกายและใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา
เมืองเกาะงามสง่าพลอยค่าลำ อีกระกำมีม้าดีที่กล่าวขานยุทธนาวีเกาะช้างสร้างตำนาน ตราดรานอยู่สุดทางบุรพา
ครูคือมิตรสอนศิษย์เรียนเขียนและอ่าน กิจกรรมนำงานการศึกษา บุคลากรชาวดีมีวิชา โรงเรียนเพียรกล้าพาเบิกบาน สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกาย และใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา อัตลักษณ์โดดเด่นเป็นสง่า คุณธรรมนำปัญญาใจกล้าหาญ
นวัตกรรมนำไปใช้ชำนาญ
มีหลักการพอเพียงมาเลี้ยงตน ประถมตราดรวมใจให้ได้งาน จิตบริการเร็วไวไฟฝึกฝน ดูเด่นชัดวัฒนธรรมนำชุมชน เด็กทุกคนมีพลังสุขยั่งยืน สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกายและใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกายและใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา
เมืองเกาะงามสง่าพลอยค่าลำ อีกระกำมีม้าดีที่กล่าวขานยุทธนาวีเกาะช้างสั่งตำนาน ตราดรานอยู่สุดทางบุรพา
ครูคือมิตรสอนติดเรียนเขียนและอ่าน กิจกรรมนำงานการศึกษา บุคลากรชาวดีมีวิชา โรงเรียนเพียรกล้าพาเบิกบาน สำนักงานการประถมศึกษาตราด สร้างโอกาสให้เด็กไทย คุณภาพทั้งกายและใจ เด็กปลอดภัยได้พัฒนา
ลองจอยด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ การจัดการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแนวคิดเรจิโอเอมิเลีย วันนี้นะคะ ขอพูดถึงห้องเรียนคุณครูมด ครั้งแรกเลยเราพูดถึงที่มาของเรจิโอว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ ครั้งที่ 2 เราพูดถึง งานวิจัยที่สพป.ตราดได้รับจากสพฐ.ลงมาสู่ห้องเรียนในโรงเรียนอนุบาลตราดในบริบทของประเทศไทยนะคะ ก่อนที่จะพูดถึงห้องเรียนครูมดนะคะ ขอ แจ้งกับ ทุกโรงเรียนว่าปีนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการมีนโยบายให้พัฒนาครูปฐมวัยอะค่ะ แล้วเราก็จะบูรณาการกับโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ประมาณปลายเดือนนี้ค่ะ หรือต้นเดือนหน้านะคะ เราจะมีการอบรมครูปฐมวัยทั้งจังหวัดค่ะ ทั้งจังหวัดที่หมายถึงในสังกัดของเรานะคะ จะเป็นการพัฒนาเรื่องโครงการจัดการเรียนการสอนโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ การจัดการเรียนการสอนโครงงานวิทยาศาสตร์ แล้วก็การพัฒนาครูที่ เป็นครูใหม่ที่ต้องมาอยู่ในห้องเรียนปฐมวัยนะคะ เราจะมีเรื่องของการพัฒนาแล้วเราก็จะแบ่งออกเป็น2รุ่นค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเราเนี่ยมีถึง105โรงเรียน ถ้าเรามาพร้อมกันหมด ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ น่าเป็นห่วงอยู่อะค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นรุ่นละ 50 คนนะคะ รุ่นละ 1 วันค่ะ คอยติดตามนะคะ งั้นขอเข้าสู่ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแนวคิดเรจิโอเอมิเลียในห้องเรียนของคุณครูมดนะคะ คุณครูมดนะคะ หลายท่านที่เป็นคุณครู ในสังกัดสพป.ตะเนี่ยจะรู้จักคุณครูมดดี เพราะ คุณครูมดเนี่ยก็จะมาเป็นวิทยากรคู่กับสน.ภกายรัฐในการจัด อบรมคุณครูปฐมวัยนะคะ คุณครูมดชื่อจริงๆว่าคุณครูนันทัชพรจิรขจรชัย คุณครูมดอดีตนะคะ เคยบรรจุที่โรงเรียนบ้านหนองม่วง อำเภอคลองใหญ่ค่ะ แล้วก็ย้ายเข้ามาเป็นคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลตราดนะคะ ตอนนี้คุณครูมดเป็นคุณครูวิชาการที่ดูแลการศึกษาปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลตราดนะคะ ตอนที่ดิฉันได้รับ งานวิจัยมาเนี่ย คุณครูมดก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลตราด ซึ่งตอนนั้น อาจารย์อัญชลีกิริยะค่ะ เป็นผู้ดูแลงานวิชาการของโรงเรียนอนุบาลตราด เราไปประชุมด้วยกัน แล้วก็ท่านผอ.สมนึกนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลตราดนะคะ ก็เห็นแววคุณครูมดค่ะ คุณครูมดจบปริญญาตรีด้านการศึกษาปฐมวัย แล้วก็จบปริญญาโทด้านการศึกษาปฐมวัยนะคะ พอเรารู้ว่าคุณครูมดเพรียวด้านการศึกษาปฐมวัย เราก็ใช้จุดเด่นของเราอะค่ะ เข้าไปนำเสนอสพฐ.ว่าเรามีคุณครูที่สามารถจัดการเรียนการสอนด้านการศึกษาปฐมวัย แล้วก็ทำวิจัยควบคู่กับสพฐ.ได้ ทางสพฐ.ก็คัดเลือกเราเข้ามาในแนวคิดเรจิโอนะคะ พอคุณครูมดได้รับการคัดเลือก ก็ได้รับการพัฒนาจากท่านดร.สุจินดาขจรรุ่งศิลป์ซึ่งในสัปดาห์แรกดิฉันได้แนะนำแล้วนะคะว่า ความรู้ที่เราได้เนี่ยเราจากท่านดร.สุจินดาขจรรุ่งศิลป์ซึ่ง ตอนที่ท่านมาให้ความรู้เนี่ยท่านเกษียณอายุราชการแล้วแต่ตอนที่ ท่านทำวิจัยท่านไปเรียนด็อกเตอร์ที่อเมริกานะคะแล้วก็ทำวิจัยเรื่องแนวคิดเรจิโอเอมิเลียแล้วท่านก็ได้ทำวิจัยกับสภาการศึกษานะคะในเล่มที่ดิฉันได้เคยนำเสนอให้แล้วนะคะ ทีนี้ พอคุณครูมดแล้วก็ตัวดิฉันแล้วก็คุณครูอัญชลีได้รับการพัฒนาจากท่านดร.สุจินดา ท่านผอ.สมนึกก็ได้ไปดูงานที่อิตาลีนะคะแล้วก็กลับมาพัฒนาโรงเรียนอนุบาลตราด ในทีมงานของสมาคมปฐมวัยอะค่ะจัดการไปศึกษาดูงานที่อิตาลีนะคะ พอคุณครูมดกลับมาคุณครูมด ได้รับการพัฒนาแล้วกลับมาจัดการเรียนการสอนซึ่งมีแนวคิดในการจัดการเรียนการสอนของ ตามแนวคิดเรจิโอเนี่ยเราจะเชื่อว่าเด็กทุกคนเรียนรู้ได้เด็กไม่ใช่ผ้าขาวไม่เหมือนกับแนวคิดของมอนเตสซอรีที่ว่าเด็ก เป็นผ้าขาวจะซึมซับแต่เด็กของเรจิโอจะเชื่อมั่นว่าเด็กของเรจิโอเนี่ย มีความรู้พื้นเดิมอยู่มีประสบการณ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาค่ะเพราะว่าทฤษฎีนี้ที่สอนว่า เมื่อแม่ตั้งครรภ์นะคะแม่ก็ควรจะเปิดเพลงแล้วก็ทำตัวสบายๆอ่านหนังสือนิทานให้กับลูกอันนี้ค่ะเป็นแนวคิดที่ว่าเด็กซึมซับตั้งแต่อยู่ในครรภ์ละเด็กมีความรู้ที่ติดตัวมานะคะเด็กมีความรู้ที่ติดตัวมา พอเด็กมาถึงในห้องเรียนคุณครูก็ต้องเชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ย พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วคุณครูต้องเข้าใจภาษาของเด็กนะคะคุณครูมดมีจุดเด่นค่ะคุณครูมด สร้างความไว้วางใจให้กับนักเรียนได้ดีมากนะคะเท่าที่ไปสังเกตและไปนิเทศนะคะพบว่า เด็กๆที่เรียนในห้องเรียนครูมดเนี่ยไว้วางใจแล้วก็ ทำกิจกรรมร่วมกับครูมดเป็นอย่างดีนะคะจนกระทั่งเราจบโครงการวิจัยใน10ปีพอเราจบโครงการวิจัยใน4ปีเนี่ยทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอะค่ะก็มีโครงการประกวด Best Practice นะคะดิฉันก็ส่งเสริมให้คุณครูมดทำ Best Practice ส่งประกวดในระดับภาค 9อะค่ะ ทีนี้คุณครูมดก็ นำเสนอความจริงคุณครูมดทำเรื่องของการจัดการเรียนการสอนมากมายเลยนะคะคุณครูมดเลือกเรื่องหุ่นยนต์ค่ะวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องหุ่นยนต์ที่คุณครูมดนำเสนอเป็น Best Practice เข้ารับการประกวดนะคะ ที่มาของการจัดการเรียนการสอนหุ่นยนต์เนี่ยเกิดจากคุณครูมดเนี่ย มีนี่หนังสือนิทานค่ะแล้วก็คุยกับเด็กๆพอคุยกับเด็กๆเด็กๆมีความสนใจเรื่องหุ่นยนต์ความโชคดีของครูมดนะคะคุณครูมดมีผู้ปกครองที่อยู่การไฟฟ้าค่ะแล้วผู้ปกครองก็เอาเส้นลวดอะค่ะเพราะการเรียนรู้แบบ เรจิโอเนี่ยจะเรียนรู้ผ่านศิลปะนะคะมีทั้งอ่านและเขียนเรามาดูกันนะคะว่าเขาอ่านและเขียนกันอย่างไรนะคะ ขอเฟสแรกเลยค่ะ นะคะ สัปดาห์ที่1
อย่ามองไปนู่น
สัปดาห์ที่1นะคะ นี่คือการเขียนของเขาแล้วค่ะ ใช้การวาดรูปนะคะ คุณครูมดให้เด็กๆออกแบบหุ่นยนต์ที่ตัวเองสนใจ จากการพูดคุยแล้วก็ใช้ กล้ามเนื้อมัดเล็กอะค่ะในการเขียนจากการสร้างงานนะคะ นี่คือการเขียนของปฐมวัยที่เราบอกว่า ปฐมวัยมีทั้งอ่านและเขียนตามทฤษฎีเราไม่ได้เขียนแบบฝึกนะคะเราไม่เขียนลากเส้น สิ่งที่ศึกษานิเทศเข้าไปดูแล้วบอกว่าไม่ให้เขียนหมายถึง การที่คุณครูนำแบบฝึกรอยปะมาให้เด็กๆเขียนแต่นี่คือการเขียนนะคะเด็กเขียนแล้วเด็กใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กได้เข้มแข็งแรงดีมากเลยอะค่ะแล้วเด็กก็จดจ่อใช้ สายตาค่ะใช้สายตาที่สัมพันธ์ ตากับมือสัมพันธ์กันทำให้น้ำหนักของการลากเส้นแล้วก็มีความเที่ยงตรงในการ เขียนหนังสือนะคะเป็นพื้นฐานของการเขียนหนังสืออะค่ะ เนี่ยจะเป็นชิ้นงานที่ออกมาในสัปดาห์ที่1นะคะพอสัปดาห์ที่2คุณครูมดก็ จัดรูปแบบการเรียนที่ดิฉันพูดถึงว่าขดลวดนะคะ ก็ออกแบบตัวหุ่นยนต์ เด็กๆจะทำงานแบบคนเดียวแล้วก็คิดร่วมกันแล้วก็ทำงานกลุ่มใหญ่นะคะ เด็กก็ ออกแบบ เลือกสี เลือก ตอนก่อนที่จะออกแบบตัวนี้เด็กๆจะต้องเรียนจากการ สร้าง pattern ค่ะ นะคะเด็กจะมีการสร้าง pattern ของตัวเองแล้วก็เลือกวัสดุแล้วก็มาทำชิ้นงาน นะคะที่เป็นพื้นฐานของการเขียนนะคะพอสัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่3ขอโทษค่ะสัปดาห์ที่3นะคะ คุณครูมดก็ใช้ ดินน้ำมันนะคะ เริ่มพื้นฐานของ การเรียนเรจิโอคือศิลปะค่ะ ใช้ทั้งอ่านและเขียนเมื่อเด็กทำชิ้นงานเสร็จเด็กจะมาเล่าเรื่องคือการอ่านภาพอ่านชิ้นงานตัวเองจินตนาการเด็กๆจะมีจินตนาการสูงมากเลยนะคะสำหรับการทำงานในลักษณะแบบนี้ เด็กจะพูดว่าสิ่งที่เด็กๆต้องการทำคืออะไรแล้วสิ่งสีที่เลือกคือทำไมถึงบอกเหตุผลได้ค่ะมีการทำงานที่มีเหตุผลมีที่มาแล้วก็ เชื่อมโยงกันนะคะพอสัปดาห์ที่4 สัปดาห์ที่4นะคะก็มาสร้างหุ่นยนต์หลังจากที่เรียน ในหลายรูปแบบแล้วก็มาใช้เศษวัสดุนี่เด็กๆก็จะหามาจากบ้านเนื่องจากเด็กๆออกแบบไว้นะคะแล้วก็มาทำงานประดิษฐ์หาร่วมกันแล้วก็ทำงานร่วมกันเด็กจะมีปฏิสัมพันธ์ในการพูดคุยเราจะเห็นภาษาของเด็กนะคะคุณครูก็จะเป็นผู้ที่ document ที่ดิฉันพูดว่าการเรียนใน Legio เนี่ยจะต้อง document ทุกครั้งนะคะไม่ใช่ Legio อย่างเดียวนะคะพื้นฐานของ คุณครูประถมวัยในทุกนวัตกรรม แต่ Legio เรียกว่า document ก็คือการ บันทึกค่ะบันทึกระหว่างเรียนที่เด็กๆทำงานคุณครูจะต้องเป็นผู้สังเกตและบันทึกจับประเด็นที่เด็กๆสนใจแล้วเอามาพูดคุยอันนี้จะเป็นประเด็นที่ในช่วงนี้ที่บอกว่าเราจะต้องทำ PLC กันนะคะคุณครูก็มีจุดประเด็นและเห็นปัญหา สิ่งที่คุณครูจะพัฒนาตัวเด็กได้นะคะแล้วก็มาพูดคุยทำ PLC ร่วมกันนะคะ ทีนี้พอสัปดาห์ที่5นะคะ สัปดาห์ที่5สัปดาห์ที่5ก็คือการจัดนิทรรศการนี่คือ เรื่องโครงการหุ่นยนต์ของครูมดเนี่ยเรียน5สัปดาห์แต่ความจริงแล้วการจัดการเรียนการสอนใน Legio จะไม่บังคับนะคะว่าจะเรียนกี่สัปดาห์อยู่ที่ความสนใจของนักเรียนแสดงว่าในห้องเรียนเขาเนี่ยเด็ก หยุดสนใจเรื่องหุ่นยนต์ละพอละอยากเรียนเรื่องอื่นแล้วนะคะพอเรียนออกแบบกันมาจนจบ สิ่งที่สรุปการเรียนรู้ของคุณครูมดก็คือ การจัดนิทรรศการให้ผู้ปกครองมาชื่นชมผลงานเด็กๆจะออกบัตรเชิญผู้ปกครองมาดูชิ้นงานของตัวเองเชิญเพื่อนข้างห้องเชิญคุณครู ประจำชั้น คุณครูข้างห้องอะค่ะหรือคุณครูชั้นเรียนอื่นมาดูจะเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเด็กภูมิใจกับตัวชิ้นงานของเด็กๆมากเลยนะคะ ทำให้เด็กๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งที่เรียนรู้แล้วเกิดมีความสุขของคุณครูและนักเรียนนะคะก็คือ เด็กๆมีความสุขผู้ปกครอง ชอบในสิ่งที่เด็กๆได้ลงมือกระทำเพราะผู้ปกครองมีส่วนร่วมค่ะในการจัดการเรียนการสอนแต่ละครั้งผู้ปกครองจะเข้ามามีส่วนร่วม มาชื่นชมผลงานมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้ลูกคุณครูก็จะมีการบ้านการบ้านของคุณครูก็คือการสื่อสาร การพูดคุย กับการสื่อสารที่เด็กๆถ่ายทอดให้ผู้ปกครองนั่นคือประเด็นการใช้ภาษาค่ะถ้าคุณครูจะประเมินพัฒนาการเด็กนะคะได้ทั้ง4พัฒนาการคือด้านร่างกายเด็กได้เคลื่อนไหวได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มีการพาเด็กๆออกไปนอกห้องเรียนนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะเด็กๆจะใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กการประสานสัมพันธ์มือกับตามากที่สุดนะคะในการทำงานศิลปะ พอด้านสังคมจะเห็นได้ว่าเด็กทำงานร่วมกับเพื่อนเด็กมีความสุขในการที่อยู่ร่วมกับเพื่อนกับคุณครู ด้านอารมณ์จิตใจ เด็กชื่นชมเห็นไหมคะ เด็กมีความสุขในการทำงาน เด็กขณะทำงานเด็กจะพูดคุยกันแสดงอารมณ์ความรู้สึกในการทำงานที่ดีมากนะคะ แล้วก็มาด้านสติปัญญา ด้านสติปัญญาจะเห็นได้ชัดในการเรียนในลักษณะแบบนี้ คือเด็กจะได้ใช้ ความคิดออกแบบ สิ่งต่างๆที่เด็กๆสะสมมีประสบการณ์อยู่ แล้วก็เอาออกมาออกแบบในการทำงานจะเห็น คณิตศาสตร์ เพราะเด็กๆจะต้องกะประมาณว่าจะใช้วัสดุอย่างไร แล้วก็จะใช้ขนาดเท่าไหร่ในการสร้างนะคะ ในการเรียนคณิตศาสตร์ แล้วก็มีวิทยาศาสตร์เข้ามามีส่วน ในการทำงาน เพราะว่าในการทำงานแต่ละ ชิ้นงานในที่เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กจะเรียนรู้ว่า ถ้าเป็นวัสดุแบบนี้จะใช้ยังไง จะใช้กราวอะไรติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ยังไม่หมดเวลานะคะ ดิฉันมีสิ่งที่อยาก ฝากคุณครูนะคะ ว่า ในการจัดการเรียนการสอน เรจิโอ เนี่ย เราไม่ต้องใช้วัสดุที่แพง เราใช้วัสดุที่มีอยู่ในรอบๆตัวคุณครู แล้วก็คุณครูนะคะ จะต้องเข้าใจตัวนักเรียน สามารถถ่ายทอดภาษา เป็นผู้ฟังที่ดีอะค่ะ เป็นผู้ฟังแล้วก็เป็นผู้ที่ช่วย เป็นพี่เลี้ยงในการทำงานของเด็ก คุณครูจะคอยดูแล้วก็คอยแบบระวังความปลอดภัยในการทำงานนะคะ ถ้าคุณครูเข้าใจเด็ก คุณครูจะสอนในตามแนวคิดเรจิโออย่างมีความสุข เพราะว่าเรจิโอจะไม่มีการระยะที่1 ระยะที่2 ระยะที่3 จะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ คุณครูจะเรียนรู้ร่วมกับเด็ก แล้วก็ทำให้เด็กทำงานอย่างมีความสุข คุณครูก็มีความสุขในการจัดการเรียนการสอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอ จบรายการของเที่ยงวันฉันและเธอนะคะ สัปดาห์หน้า ถ้าเกิดมีเวลาของดิฉันอีก ดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ document ค่ะ เพราะว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการเรียนการสอนปฐมวัย คุณครูปฐมวัยต้อง บันทึก แล้วก็สังเกต ตัวนักเรียนของคุณครูให้ได้ เพื่อที่จะมาประเมินพัฒนาการนะคะ ขอฝาก ความห่วงใยนะคะ แล้วในช่วงของสถานการณ์โควิด ซึ่งเด็กเล็กเนี่ยจะมี ปฏิสัมพันธ์ที่เล่นร่วมกันนะคะ คุณครูช่วยเน้นย้ำนะคะ ให้เด็กๆระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยของสถานการณ์โควิดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เด็กปลอดภัย ได้